ทำกาแฟส้มกันค่ะ วันนี้นะคะได้กาแฟโรบัสต้าป่าช้างขาวบ้านป่าหมากมาค่ะ ตั้งน้ำร้อนแป๊บนึงนะคะ รอน้ำร้อนเดือดค่ะ นี่เริ่มเดือดแล้วนะคะ รออีกหน่อยแล้วกันนะคะ อ่าเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำร้อนไปดริปกาแฟกันนะคะ อ่ากาแฟเป็นแบบคั่วกลางนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ชื่อว่ากาแฟส้มก็ต้องมีน้ำส้มค่ะ ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ ใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เย็นชื่นใจค่ะ จากนั้นเราเอากาแฟที่ดริปเทใส่ลงไปค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้มันน่ากินมากๆค่ะ กลิ่นก็หอมๆนะคะ ใครที่สนใจกาแฟโรบัสต้าป่าช้างขาวบ้านป่าหมากจังหวัดประจวบ สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ คนที่ปลูกเนี่ยเป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ที่บ้านป่าหมากนะคะ บอกเลยว่ากาแฟกลิ่นหอมชื่นใจมากเลยค่ะ นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนี่นะคะ กาแฟบ้านป่าหมากนะคะ กาแฟโรบัสต้านะคะ แบบคั่วกลางขนาด สองร้อยห้าสิบ นะคะ สนับสนุนกันได้ค่ะ